สวัสดีค่ะ พบกับส้มและช่อง Zodiac Lady นะคะ วันนี้ส้มจะมาพูดถึงเดือนธันวาคมค่ะ เรามาเริ่มกันที่ราศีแรกกันดีกว่านะคะ นั่นก็คือราศีเมษนั่นเองค่ะ สำหรับชาวราศีเมษนะคะ ในเดือนธันวาคมนะคะ มีความโดดเด่นในเรื่องของการหางาน อยากจะทำงานนะคะ มุ่งเน้นเกี่ยวกับการงานนะคะ ก็คือใจจดใจจ่อไปกับการทำงานนะคะ ในเดือนนี้นะคะ รวมถึง ต้องขอเตือนไว้นิดนึงนะคะ เพราะว่าในช่วง ยี่สิบ กว่าวันแรกนะคะ อยากให้ชาวราศีเมษนะคะ ถ้ามี plan มีโปรเจกต์หรือว่าอยากจะคิดอะไรนะคะ พยายามคิดเงียบๆ วาง plan แบบเงียบๆนะคะ แล้วในช่วงปลายเดือนนะคะ เราค่อยเสนอโปรเจกต์หรือว่าเริ่มต้นการทำแผนการนั้นๆนะคะ รวมถึงการตัดสินใจในเรื่องใหญ่ๆด้วยนะคะ อยากให้เป็นช่วงปลายเดือนนะคะ แล้วตัดสินใจในเรื่องใหญ่ๆนะคะ จะค่อนข้างดีกว่าช่วง ต้นต้นเดือนนะคะ คราวนี้ เรามาดูกันถึงเรื่องการขยับขยายโปรเจกต์หรือว่าแผนการทำงานนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังค่ะ ชาวราศีเมษนะคะ อย่างที่บอกไปว่านอกจากเราจะสามารถตัดสินใจวิเคราะห์อะไรได้ดีแล้วนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ยังเหมาะกับการที่จะ มีการขยับขยายในด้านการงาน หรือว่าเริ่มเริ่มต้นโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ หรือว่าการลงทุนอะไรใหม่ๆด้วยนะคะ หรือว่าเราอาจจะมีจ็อบพิเศษเข้ามาในช่วงนั้น สรุปก็คือครึ่งเดือนหลังค่อนข้างที่จะ ดีกว่าครึ่งเดือนแรกนั่นเองค่ะ คราวนี้สลับกันในด้านความรักและการเงินของชาวราศีเมษนะคะ ต้องบอกก่อนว่าสำหรับชาวราศีเมษนะคะ ดาวความรักและดาวการเงินเป็นดาวตัวเดียวกัน นั่นก็คือดาวศุกร์ค่ะ ในช่วง สิบสอง วันแรกนะคะ ก็คือครึ่งเดือนแรกนั่นเอง ดาวศุกร์เดินดีมากนะคะ ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีด้วยนะคะ บ่งบอกให้ถึงว่าความรักแล้วก็เรื่องการเงินของชาวราศีเมษค่ะ จะค่อนข้างดีเป็นพิเศษค่ะ อาจจะมีเรื่องหงุดหงิดกังวลใจ กันเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าจะผ่านไปได้อย่างแน่นอนค่ะ แล้วก็ถือได้ว่าช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยค่อนข้างมีเสน่ห์ด้วย เรามาดูกันที่ครึ่งเดือนหลังนะคะ ครึ่งเดือนหลังเนี่ย ดาวศุกร์นะคะ ดาวความรักและการเงินของชาวราศีเมษได้ย้ายไปแล้ว และย้ายไปอยู่ที่ภพมรณะนะคะ ส่งผลให้ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ที่ห่างๆกับแฟนสักเล็กน้อยนะคะ หรือไม่ก็มีเรื่องที่จะใช้เงินเยอะนั่นเองค่ะ อาจจะใช้ไปกับแฟนก็ได้นะ อ่า มันก็เป็นการแก้เคล็ดได้แล้วนะคะ ก็ขอจบคำทำนายเรื่องการเงินการงานความรักของชาวราศีเมษไว้เท่านี้ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ส่งท้ายคลิปกันนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจในเรื่องโหราศาสตร์ แล้วก็เอ๊ะทำไมส้มถึงทายว่าเป็นแบบนั้นนะคะ เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ เนื่องจากว่าดาวประจำตัวของชาวราศีเมษนะคะ เป็นดาวอังคารนะคะ เลขสามตรงนี้ ในช่วง ยี่สิบ กว่าวันแรกนะคะ อยู่ที่ภพวินาศ ดังนั้นส้มจึงบอกว่าอาจจะมีเรื่องอึดอัดใจเล็กน้อย และเหมาะกับการทำอะไรที่เป็นการวางแพลนอย่างเงียบๆนะคะ เก็บตัวทำไปก่อนนะคะ ส่วนในช่วงปลายเดือนนะคะ เขาจะย้ายมาอยู่ที่ภพตัวเองนะคะ และได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะคะ ส่งผลให้เขาสามารถคิดและตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆได้ดีค่ะ คราวนี้เรามาดูกันถึงดาวความรักและการเงินนะคะ ดาวความรักและการเงินของชาวราศีเมษคือดาวดวงเดียวกันนั่นก็คือดาวศุกร์ดาวเลขหกตรงนี้นะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกค่ะ เขาอยู่ที่ภพปัตตนินะคะ ซึ่งได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีส่งผลให้ต่อให้มีเรื่องพ่อแง่แม่งอนมันจะกลับมาคืนดีกันได้ดีค่ะ แล้วก็จะสำหรับคนโสดนะคะส้มว่ามีเสน่ห์ด้วยสำหรับในเรื่องการเงินก็ถือว่าหมุนเงินสภาพคล่องได้ดีค่ะ ส่วนในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ดาวศุกร์นะคะ ได้ย้ายไปอยู่ที่ภพมรณะแล้ว ตามชื่อเลยนะคะ ในด้านของความรักอาจจะมีเกณฑ์ที่ห่างๆกับแฟนนะคะ หรือว่ามีการเบื่อหน่ายกันนะคะ อื่นๆนะคะ บรรยากาศจะห่างๆกันไปนะคะ อ่ารวมถึงในเรื่องของการเงินนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ที่ใช้เงินได้เยอะ หรืออีกอย่างนึงก็คือใช้เงินไปกับเรื่องของคู่ครองนั่นเองค่ะ ก็ขอจบคำทำนายของชาวราศีเมษประจำเดือนธันวาคม แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ